เอาอะไรอย่าง
มาแล้วลูกแต่ไม่ต้องแน่น ที่มันจะดัง กล่องเดียวนะคะ
เลือกเลยเลือกเลย ครับ เลือกเลยจ้าอร่อยร้อยเดียวเลยลองครับสดใหม่นะจ๊ะ เอาเลยครับสั่งยัง
มาดูกันก่อนครับก่อนจับนาฬิกาไม่ดูกันได้ก็ผ่านไปผ่านมาได้เลย แต่ว่าความสนใจก็เรื่องยังไงก็ต้องดูกันได้ก็ผ่านไปผ่านมา ก่อนไปก็กลับไปดูกันได้ครับอ่าสิบสองนาฬิกาเลย มาเดินมาชมกันได้ครับมีกาดก็ดูด้านในก็ได้ก็ผ่านไปผ่านมาก็เลือกเลยก็มีกาดก็ไปดูกันก่อน
หอมใส่กล่องมาได้เลยจ้ะ
นาฬิกาขายถูกครับนาฬิกาลดราคาพิเศษด้านในเลือกเลยครับไปดูกันได้ก็ผ่านไปได้ครับมีกาดก็เลือกซื้อเลือกหาก็ได้ก็ผ่านไปผ่านมา
ใส่ด้านลายค่ะ ชำระเงินด้านนี้เลยนะคะแล้วคนลูกค้าเลือกด้านนี้เลยจ้า
ร้านดีด้วยขายก็ถูกก็ดูขายก็ลดราคาพิเศษ ก็ดูว่าชมได้ก็ผ่านไปผ่านมาได้เลย
ไม่ค่ะ
แล้วดูว่าชมได้ครับอีกาดเรื่องซื้อเรื่องหาก็ได้
รองเท้าถูกเต็มเลยอะเด็กอะ
ดูข้างล่างดิ แล้วดูข้างล่าง
ว้าว หอมรองเท้ามีใส่เปล่าเนี่ยถูกๆห้าสิบบาทนะลูกน่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยห้าเก้าน่ะ โอกาสมาแล้วนะให้ครั้งเดียวนะ ห้าสิบบาทสวยๆอะเต็มเลย
แม่ขีก็มา
เออ
ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ